ช่วง Biz Talk สนับสนุนโดย บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผมสรพล ซี อี โอ ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงหลายเทปที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเรื่องราวของโอกาสทางธุรกิจ แต่วันนี้คุณผู้ชมต้องตั้งหน้าตั้งตามองให้ดีนะครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปเจอกับบุคคลที่สำคัญท่านหนึ่งนะครับ ท่านผู้นี้นะครับ ท่านเป็นผู้ทำหลักสูตรที่ผมฟังแล้วต้องประหลาดใจนะครับ มีโอกาสได้พูดคุยกันครับ ท่านนำเสนอว่าหลักสูตรการเรียนการสอนในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่สอนคนให้ออกมาเป็นลูกจ้าง แต่ที่นี่ท่านสอนคนให้มาเป็นเจ้าของกิจการ วันนี้ผมอยู่กับคุณวินเทอร์ผู้ก่อตั้ง Focus Academy ด้านผู้ประกอบการนะครับ จากประเทศเนเธอร์แลนด์และสิงคโปร์ วันนี้ผมอยู่กับแขกที่สำคัญท่านนี้
เราไม่มีคู่แข่งนะฮะ
อืม
น่าสนใจไหมฮะ
ครับ
เรามีแต่คู่ค้าครับ
ครับ
เรามีแต่ partnership ครับ
ครับ
เพราะว่าดัชเนี่ยสอนเราว่าอย่าสร้างคู่แข่ง
อืม
เรามาเป็นคู่ค้ากันดีกว่า
อืมอืม
นะครับ เพราะทุกคนมี segment ของตลาดที่ต่างกันไง
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเรามา pool กันได้
ครับ
ร่วมมือกันได้ เป็นองค์การพัฒนามนุษย์สากลเพื่อจะยกระดับ
ครับ
เอช ดี ไอ หรือคะแนนพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งอยู่ระดับ แปดสิบเก้า ของโลกเนี่ยนะครับให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยนะฮะผมอยากจะเรียนเชิญคนที่คิดว่าจะเป็นคู่แข่งกันเนี่ยนะฮะมาเป็นคู่ค้ากันดีกว่า
ครับ
มาเป็น
อ่า
partnership กันดีกว่า และร่วมมือกันดีกว่า
ครับ
ขยายออกไปทั้งอาเซียนกันดีกว่าครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสัตพลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เรามาพูดคุยกันในวันนี้
ขอบพระคุณเช่นกันครับ
นะครับ คุณวินเทอร์ครับ Focus Academy คืออะไรครับ
Focus Academy นะครับแปลว่าศาสตร์ที่จะทำให้ทุกคนชัดกับตัวเองครับ แล้วก็เราพัฒนาหลักสูตรนะครับ โดยใช้ลิขสิทธิ์หลักสูตร จี พี เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับจากเนเธอร์แลนด์นะครับคำถามทำไมถึงใช้เนเธอร์แลนด์
ครับ ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศแรกในโลกที่ก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมาเมื่อสี่ร้อย
ครับ ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
นั่นหมายความว่าเขาเก่งเรื่องการค้ามากๆนะฮะบริษัทเชล
อืม
ยูนิลิเวอร์นะครับแมคโคร Tops Supermarket นะฮะไอ
ครับ
เอ็น จี ต่างๆ
อือฮึ
ครับผม
หมายความว่าบริษัทเหล่านี้ล้วนมาจากเนเธอร์แลนด์
ล้วนมาจากเนเธอร์แลนด์ทั้งนั้นเลยบีควิกอย่างเงี้ยโฟร์โมสอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะฮะแอร์บัสอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับผม
ท่านกำลังจะบอกว่าเนเธอร์แลนด์มีโมเดลของความสำเร็จอยู่
เอ่อต้องเรียนคุณสัตพลอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนจบมาก็มาเป็นเจ้าของกิจการเลย
ครับ
นะครับก็เริ่มเปิดกิจการแรกก็คือโรงเรียน
ครับ
ทำโรงเรียนกวดวิชา
ครับ
นะฮะแล้วก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศเนี่ยประมาณ
ครับ
สิบสี่ สิบห้า สาขา
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ทำยอดขายให้มันไปถึงร้อยล้านพันล้านจะทำได้ไหม
ครับ ครับ ครับ
คำตอบคือมันทำไม่ได้
อือฮึ
นั่นหมายความว่าเอ๊ะเราอาจจะเรียนรู้โมเดลธุรกิจมาผิดหรือเปล่า
ครับ
ในฐานะที่เราเรียน เอ็ม ไอ อี
ครับ
ทางด้าน เอ็ม บี เอ อะไรต่างๆมาหลายๆสถาบันเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ๊ะมันมันมันไม่น่าจะใช่
ครับ อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้เดินทางไปทางยุโรปครับ
ครับ
ไปเรียนรู้ว่าทางเนเธอร์แลนด์ทางเยอรมันสวีเดนเดนมาร์กเนี่ยเขาพัฒนาผู้ประกอบการยังไง
ครับ
ก็รู้ครับได้เจอคำคำหนึ่งเขาเรียกว่า entrepreneurship ครับ School
อืม ครับ ครับ
โรงเรียนสอนผู้ประกอบการ
ครับ
โอ้โหก็เป็นประเด็นเลยครับว่าเนี่ยมัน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 น่าจะไม่ใช่โรงเรียนสอนลูกจ้างเหมือนที่เราเคยเรียนกันมานะฮะตรงนี้ครับผม
ครับ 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 แล้วทำไมถึงคิดว่าโมเดลนี้เหมาะสำหรับประเทศไทยครับ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับผมตั้งคำถามทุกท่านเลยว่าระหว่างเป็นลูกจ้างกับเป็นนายจ้างเนี่ยท่านอยากเป็นอะไรคำตอบเนี่ยนะผมเช็คมาแล้วเนี่ยมีงาน research รองรับด้วยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
แต่การศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันเป็นการศึกษาเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์
ครับ
เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ คือหลักสูตรลูกจ้างสอนโดยลูกจ้างจบแล้วเป็นลูกจ้าง
อืม
ไม่สามารถจะพาท่านข้ามผ่านมาฝั่ง สองจุดศูนย์ ได้
ครับ
คือหลักสูตรนายจ้างสอนโดยนายจ้างแล้วก็จบแล้วก็เป็นนายจ้าง
อือฮึ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมได้มีโอกาสได้เดินทางต่อไปที่ทางอเมริกา
ครับ
ไปเรียนรู้ทางแคลิฟอร์เนียกับอาริโซนาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับสุดท้ายอย่างนี้ครับคุณสัตพลครับเขาบอกว่าไม่ต้องมาไกลขนาดนี้
ครับ ครับ
ให้ไปที่สิงคโปร์
อืม ใกล้บ้านเรานี่เอง
ใกล้บ้านเราเลย
ครับ
ผมก็เดินทางไปสิงคโปร์ก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกับมิสเตอร์ชาร์คเฮนริก
ครับ
นะครับซึ่งเขาเป็น partner กับทางโรเจอร์แฮมิงตันนะครับซึ่งก็เปิดโรงเรียนสอนผู้ประกอบการอยู่
อืม อืม
ผมก็ได้มีโอกาสเรียนที่นั่น
ครับ
ก็ใช้เวลาเรียนด้วยเปิดบริษัทที่สิงคโปร์ต่างๆด้วย
ครับ
นะครับก็เรียนอยู่ถึงสี่ปีที่นั่นครับผม
ครับ
ครับ
ก็เลยนำองค์ความรู้จากตรงนั้นมา แล้วมาเริ่มต้นในเมืองไทยเจอปัญหาอุปสรรคการยอมรับยังไงบ้างครับ
โอ้โหสนุกมากครับพอเรารู้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันใช่เลย
ครับ
คือที่เราเรียนกันทั้งหมดอะเรื่องผู้ประกอบการในประเทศไทยอะมันไม่ใช่วิชาผู้ประกอบการมันไม่ใช่วิชานายจ้าง
ครับ อือฮึ ครับ
เพราะมันเป็นวิชาบริหารธุรกิจ
ครับ
บี บี เอ เอ็ม บี เอ ต่างๆเนี่ยมาสอนกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าก็เลยคุยกับทางมิสเตอร์ชาร์คเฮนริกว่าเฮ้ยผมขอ license ในประเทศไทย
ครับ
มาทำกันในประเทศไทย
ครับ
เขาก็เลยมาร่วมมือกันผมเปิดอยู่ที่ฐานเศรษฐกิจชั้นสิบสองครับ
อือฮึ ครับผม
แล้วก็ทำฝึกอบรมมากำลังเติบโตอย่างเต็มที่เลย
ครับ
สิบเก้ากันยาสี่ เก้า ปฏิวัติก็เลยเดี้ยงเลยครับก็เลยต้องปิดกิจการที่นั่น
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับเชิญไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำฝึกอบรมให้กลุ่ม เอ็ม ดี ไอ เอ็กซ์ ก็คือผู้ประกอบการที่มียอดขายตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านขึ้นไป
อืม
นะครับตรงนี้ก็เริ่มขยายตัวขึ้นเราก็เลยรู้ครับว่าตลาดของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ครับ
แต่ยังไม่มีแฟรนไชส์ยังไม่มีหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานสากล
อืม ครับ
เราถึงมานำเสนอครับ
ครับ แล้วหลักสูตรที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าทำอะไรบ้างครับ มีเนื้อหาอะไรบ้าง
หลักสูตร สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับมีทั้งหมดอยู่สามขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งเขาเรียกว่าขั้นตอนของการ self discovery ก็คือการรู้จักตัวเอง
ครับ ครับ
ต้องตอบสามคำถามได้นะครับว่าฉันคือใครฉันควรทำอะไรฉันจะสำเร็จยังไง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราจะมีเครื่องมือทางจิตวิทยาซึ่งใช้ทฤษฎีของคาร์ลกุสตาฟจุงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มาทดสอบแล้วก็มีคัมภีร์ที่เขาบันทึกไว้แล้วเป็นร้อยปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าทำแบบนี้จะสำเร็จทำแบบนี้จะล้มเหลว
อืม
นะครับขั้นตอนที่สองก็คือ สองจุดศูนย์ ก็คือว่าเมื่อรู้จักตัวเองชัดแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องหลุดพ้นจากความเป็นตัวเอง
อืม
นะฮะ
ครับ
คนส่วนใหญ่ชอบ branding ตัวเองจนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็จะสร้างทีมก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ก็มาถึงเรื่องของการสร้างทีมและคราวนี้
ครับ
นะฮะว่าทีมของเราใครเป็นคนเก่งคิดเก่งพูดเก่งทำเก่งวิเคราะห์
ครับ
สร้างพีระมิดกัน
อืม
สุดท้าย ขั้นตอนที่สามก็คือ สองจุดสาม เนี่ยก็คือสร้างระบบหรือสร้าง
ครับ
branding
อืม
ให้มันอยู่ไปโดยไม่ต้องมีเราอยู่อะ
ครับ
แล้วอยู่ได้เป็นห้าสิบปีร้อยปีอย่างฟิลิปเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะ Shark นี่เขาเป็นผู้บริหารของฟิลิปมาก่อนเนี่ยบริษัทฟิลิปอยู่มาหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วครับแต่ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ครับผม
อืม อืม อืม
ครับ
ฟังดูก็เป็นวิธีคิดหรือการวางโครงสร้างกลยุทธ์ขององค์กร หรือว่าวิธีการเรียนรู้ที่แปลกใหม่เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม แล้วใครบ้างครับที่เหมาะสำหรับการที่จะมาเรียนเรียนหลักสูตรเนี้ย
โอ้ชัดเจนมากเลยครับกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือมีอยู่สามเอ่อสี่กลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งคือภาคการศึกษา
ครับ
นะครับเด็กนักเรียนนะครับที่จะเรียนจบปีสุดท้ายเนี่ยซึ่งทุกสาขาวิชาสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้หมดเลยแต่เราขาดวิชาที่จะพัฒนาให้เขาเป็นผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ผมก็ไปเปิดศูนย์ในมหาวิทยาลัย top five top สิบของประเทศอยู่
ครับ
นะครับหลายหลายหลายที่อย่างที่สองครับอย่างที่สองก็คือว่า
ครับ ครับ
ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับปัญหาที่ประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำธุรกิจไม่มีแบรนด์ดังในระดับโลกเนี่ย
ครับ
หรือผู้ประกอบการในระดับโลกเนี่ยเพราะว่าเราขาดการให้องค์ความรู้ผู้บริหารเรื่อง entrepreneurship
อือฮึ
เราสอนกันแต่ leadership leadership
ครับ
พอ entrepreneurship ownership foundership เราไม่สอนเขา
อืม
ก็เลยก็เลยส่วนใหญ่ผู้บริหารก็ ซี อี โอ ก็ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศไงสิงคโปร์เข้ามานะครับส่วนที่สามครับ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ครับ
ครับ
นะฮะผู้ประกอบการที่อยากจะยกระดับของตัวเองไปสู่ global entrepreneur ก็คือผู้ประกอบการระดับสากล
ครับ
คุณสัตพลครับ ปีหน้าเนี่ย เอ ซี เข้ามาปลายปีนี้ เอ ซี เข้ามาคำถามก็คือว่า เราคุยกับเขารู้เรื่องเสร็จเนี่ยใครจะเป็นนายจ้างใครจะเป็นลูกจ้างล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น เอ อี ซี หรือ Entrepreneurship เนี่ยหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะต้องมาเรียนรู้ครับว่าการทำความร่วมมือกันแบบสากลเนี่ยเขาทำกันยังไง
ครับ ครับ
ต่างเชื้อชาติต่างศาสนา
อืม
ต่างเผ่าพันธุ์แต่ต้องทำงานร่วมกันได้
อืม ครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
cosmopolitan นะครับซึ่งดัชเนี่ยนะครับเขาทำเรื่องนี้มากว่า
อือฮึ
สี่ร้อย ปีละ
ครับ
นะครับสุดท้ายสำคัญมากเลย ผมอยากจะเรียนเชิญครับแฟรนไชส์นะครับเรามีแฟรนไชส์อยู่
ครับ อืม
สำหรับนักพูดวิทยากรต่างๆ
อืม ครับ
นักฝึกอบรม
ครับ
นะครับที่มีรายได้อยู่ในหลักหมื่นหลักพันอยู่เนี่ยนะถ้าต้องการที่จะยกระดับตัวเองมีรายได้ต่อวันเป็นหลักแสน
อืม อืม
หรือหลักล้านเนี่ยนะครับให้มาเรียนรู้จากที่นี่ว่าเครื่องมือของเราจะ
อืม
support ยังไงบ้าง
ครับ
แล้วเราเปิดกว้างมากนะครับขนาดที่ว่าให้ใช้แบรนด์ของท่านนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่ใช้เครื่องมือระบบ จี พี เอส ของ Dutch Model ได้เลยครับผม
อืม อันนี้ก็เป็นโอกาสไม่น้อยนะครับ คุณผู้ชม ผมเชื่อว่าใครที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจช่องทางในการเรียนรู้ใหม่ ผมว่า Focus Academy เป็นคำตอบที่ดี สุดท้ายในช่วงก่อนจะเบรกนะครับ
ครับ
ธุรกิจนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะไหมครับ
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับเราไม่มีคู่แข่งนะฮะ
อืม
น่าสนใจไหมฮะ
ครับ
เรามีแต่คู่ค้าครับ
ครับ
เรามีแต่ partnership ครับ
ครับ
เพราะว่าดัชเนี่ยสอนเราว่าอย่าสร้างคู่แข่ง
อืม
เรามาเป็นคู่ค้ากันดีกว่านะครับเช่น
อืม
Unilever เนี่ยนะครับเขามียาสระผมตั้งแต่
ครับ
Dove Sunsilk Clear
ครับ ครับ
แต่อยู่ในบริษัทเดียวกันเพราะทุกคนมี
อืม
segment ของตลาดที่ต่างกันไง
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเรามา pool กันได้
ครับ
ร่วมมือกันได้
อืม
เป็นองค์การพัฒนามนุษย์สากลเพื่อจะยกระดับ
ครับ
เอช ดี ไอ หรือคะแนนพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งอยู่ระดับ แปดสิบเก้า ของโลกเนี่ยนะครับให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยนะฮะผมอยากจะเรียนเชิญคนที่คิดว่าจะเป็นคู่แข่งกันเนี่ยนะฮะมาเป็นคู่ค้ากันดีกว่ามาเป็น
ครับ อ่า
partnership กันดีกว่าและร่วมมือกันดีกว่าขยายออกไปทั้งอาเซียนกันดีกว่า
ครับ ผมเชื่อว่าการร่วมมือกันของคนไทยนะครับ ผู้ประกอบการไทยก็จะสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศเราได้ แล้วก็เพื่อที่จะรองรับการเติบโตในปลายปีนี้นั่นเองนะครับ ก่อนเบรกจริงๆนะครับ เป้าหมายของคุณปีเตอร์มองยังไงครับ ในปีนี้
คือเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะเราก็รอจังหวะมาตลอดเวลาเลยสิบปีเนี่ยนะประเทศไทยพอจะขับเคลื่อนงานใหญ่หน่อยมันก็มีปัญหาการเมืองอะไรต่างๆให้ทราบเถอะครับว่าปัญหาการเมืองเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจเกิดจากปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนเชิญ
ครับ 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 อืม
นะครับคนที่มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการและอยากจะช่วยแก้ปัญหาสังคมด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะมีเวอร์ชัน
ครับ ครับ
สามจุดศูนย์
อืม
ก็คือผู้ประกอบการสังคมมาเรียนที่นี่แล้วได้วุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองด้วย
อ่า ครับ
ผมอยากเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาและมาร่วมพัฒนาประเทศไทยไปด้วยกันครับ
ครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาคุยกันในช่วง สามจุดศูนย์ นะ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นี่คืออะไร แต่ว่าทราบว่ามีเคสที่ประสบความสำเร็จ
โอ้มีเลย
วันนี้มาพูดคุยกันด้วยคุณผู้ชม
ใช่
พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปกับ Life and Real สักครู่เดียวครับ